สองเฒ่าเฮ็ดคริป
Channel
Channel
คุณเอ๋ตรงนั้นเอง แล่นไปทางนี้พิมไปทางนี้ ไปเบิ่งกบ มันมีอะไรผมแล้วกัน
ทางไหน
นี่ลงให้นะ
ลัดให้หน้าทาแป้งอยู่มึงมาคิว
มึงสละ
หาผ่าขาจุดปูน เร็วๆอย่าไปน้ำมันมาเขาอะ
พอไปน้ำไอ้ดอกย่างไปย่างไป อย่าเกิน น่าเกลียด ไปเบิ่งเดี๋ยวแม่เอาซองให้ดากบิด ตอนนี้นางใส่กางเกงดากบิดนะ ใส่โซ่งดากบิด ไป
ไปเลย
สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องพิมพ์ สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องพิมพ์
สวัสดีน้องพิมพ์
มาเดินเล่นทุ่งนา
มาเดินเล่นทุ่งนา
ยามแลงเด้อ ไปไป โอ้ย พี่จอยบ่ได้เฮ็ดดอก ไปเบิ่งผม
มา
สวัสดีครับ พบกับช่องสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel
สาวป่าขาวมา ตามอีคิวไปเลยครับ ไปแล้ว
เนี่ย
เฮ้ย บักเขียว พิมพ์กระโดดข้าม ไป อีคิว นี่ไงกับเราหลายไปดีๆ
อย่างนี้
ให้น้องอยู่ข้างหน้า
ไป
พบกันอีกที ซึ่งเราก็ไม่ถึงกบสักทีนะคะ อยากไปโฮดผักซอยอีพ่อ กูอยากไปโฮดผักอะ ไปไสกันแน่เนี่ย ไหนเบิ่งกบ นั่งไป
ออก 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 ออก
ไปยังไป กี่โมงแล้วจัง นี่ ไปเดินไปค่ะ ตกกันแท้นะจ๊ะ เดินไปจ้า พบกันอีกทีที่กรบถึงแล้วนะคะ มาพิมพ์ไปน้ำใบเดี๋ยวหยิบตกน้ำ ไปกบอ่ะ
ยังอยู่นี่นี่
กบนั่นเด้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  ทุกคนเห็นกบไหมคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย นี่ไง ทุกคนไม่น่าจะเห็นอะ กบนะคะ แต่อยากโตน้ำจังอะเป็นตะเล่น เดินไปค่ะ
แม่เบิ่งกบก่อนมันมีบ่
มีบ่เห็นจักโต
นี่ขอยเห็นไหม
โอ้ยมันเป็นหยังนี่บ่เห็นหรอกเดี๋ยวมาเบิ่งเอา
พบอีกทีที่โซกนะคะเยอะไปอย่าง
อุ้ยบักข้าว
เขาข้าวอยู่ไหนวะ
เสียงยังไม่อ่านดึก
เลยตาผมไห้ปะ
นี่นะคะทุกคน
อีหลาคือบ่ถามแม่อีหลาไปตาผมหยังมีไงหลาตาเทศกระเดิงอยู่นี่
ตอนยังภาษาหนีค่ะกูนี่
เนี่ย
ไป อยู่หวัดดี
เห็นแท้เห็นยัง
หวัดดีอีกรอบ
ไปยัง
ไปยังไปยังลงกันแท้ไปเลย
สวัสดีครับพบกับช่องสองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel
ข้าวเฮ็ดคลิป Channel
เราจะไปหา
บอกเลยว่าพี่ยังโซ่คอนนะ
ไอโซ่กันเด้อทุกคน
ไอโซ่บ้าโคตรบ้าเลย
ไปเรียน พ่อนั่นหยุดจึกเลย
อย่าง
พ่ออันล่อง
นางเดินล่องไม่ได้นะ
ไปใจหมอดอกลูกไป
มายังมาเร็ว เดี๋ยวฟังยัง
ตัวนี้เดินไหนเพื่อน
ไปเร็ว
เป็นตามีกบแต่ว่าสิ
ไปเร็ว ไป
หากบกันนะ
ไปยังไปก่อนเลย
เพื่อหากบ
ยังไปหาไอโซบแม่พาหากบ มาหาไอโซบเลย เล่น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  เรามาลองไปกินกันเนาะ
ไปบ้านไหน
ยางไปยางไปยางไปเลยยาง ยางขึ้นไป ยางลงมันเนี่ย
อย่าอายมา
ยางลงมายางลงมา ยางลงกระโดดมาได้ อุ้มน้องมา
ตายซะ
มาเร็วมึงบอกโชว์ว่าถูกยังเสีย เรามาข้ามฝั่งนี้นะครับ มาเร็ว แป๊บ
เจ้านั่งมา
เขากำลังอีไปอยู่นี่ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นางดีลมสะพานนี่นะ
บอกอย่างไรบ้าง
อีหยัง
ถ้าคลิปที่หันเบ้าง อันนี้มันคือน้ำเนี่ย ข้าวโพดเต็มเลยเนี่ย
เด้อ
ข้าวโพดเต็ม
เฮ้ยเบาเบิ่งเบา
ป้าอย่าง
เขาโหดเต็มเลยครับบางเสีย
มาลิงลิงเรียนพันยับพันเอาลงนี่มันล้มพันออกไม่พ้น
ไงดีเด้อตกน้ำนี่นะ
ไอ้ที่โถยอ้วน
นางดีเด้อกิ่งลงน้ำมาหับอ่ะเด้อ
สุปลา
พุ่นเมียหลาบอยู่พุ่นนะค่ะใส่เบ็ดยังเนาะมันเนาะ นี่คือคนเลี้ยงวัวนะคะ
ตัวนี้มันเป็น ลมอ่ะ
เออขามไปอีตกน้ำดอก
ว้าย
เลยบักเคี้ยวว่าค่ะ ถ้าน้องยังดี
อย่าง
แหม
เขาจะเอามาปิ้ง
ไหนวะ
ปลา
คนเห็นไหมมันเป็นยังไงแต่ยังบอกกับมัน
เอาไปเอาไป
เฮ้ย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 
ทางนี้
อุ้มน้องตัวน้อ
ไปเถอะ อย่างนี้ค่ะ
นางอยู่นี่แหละ
มีลูกแก้วพร้อม แก้วเอาไอ้มา ไหน
คือคนเลี้ยงวัว
เฮ้ยมึงแม่ล่ะ
เฮ้ย
มาละ ปลาโต
แลนไปไล่หัวแม่เขียว เฮ้ย
ไปแลนแลนคิ้วแลน
แลนเร็ว
แลนไปไม่ต้องเอาแสไป
แลนแม่โชคเฮ้ย อีตัน
คิ้วแลนแลนแลน เด็กสองคนกำลังไปวิ่ง ไล่งัวนะคะ
ได้
เอาแล้วนะคะ เอาแล้วเด้อ มันสองคน หนึ่งคนนะคะ มันไม่กลัวอะไรเลยนะคะ มันก็วิ่งลุกลี้ลุกลนไปเลย ไปไล่งัวนำเขาวะ ไปวะ
ไป
ไปทางไหน
นี่
แน่ใจว่า ทุกคนเด้อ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  อย่าเฝ้าไป ทุกคนเราก็ลาไปแค่นี้นะคะ พิมพ์ไปบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย